วันนี้เป็นวันที่สิบเก้า ของเดือนพฤศจิกายน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะวันนี้เป็นวันอังคารนะ ก็ อากาศก็เย็นนะที่วัดเองก็ อากาศก็รู้สึกว่าเย็นนะ <coughs> อากาศลักษณะอย่างนี้ก็ ก็มีความเย็นแล้วก็มี มีลมสลับแต่วันนี้ลมน้อยนะ แต่ว่ามีความเย็น อันนี้ก็คือ ช่วงฤดูกาลของความหนาว นะก็ทางภาคอีสานเองจะเป็นความหนาวเย็นแบบแห้ง ไม่เหมือนทางภาคเหนือจะมีหมอก <coughs> มีน้ำหมอกมีน้ำค้างนะ แต่ทางภาคอีสานไม่มีน้ำหมอกนะแต่มีความเย็นด้วยมีลมพัดนะ อันนี้ก็ว่าไปเป็นช่วงฤดูกาลแห่งความหนาวเย็น นะ ซึ่งก็จะเกิดขึ้น <coughs> ไปอีกประมาณสามเดือนนะ พอครบสามเดือนความหนาวเย็นก็จะหมดนะ วันนี้จะพาท่านมาศึกษาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเรามาศึกษาจากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่สิบห้า หน้าที่สี่สิบสี่ พระองค์ทรงพูดถึงสมัยเพื่อการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ <coughs> การประพฤติพรหมจรรย์ก็คือการถือเพศเป็นนักบวชนะ <coughs> มันก็มีอยู่ทั้งหมดแปด แปดสมัยแปดกาละนะ ซึ่งจะพาท่านมาศึกษาประเด็นนี้ว่าในยุคปัจจุบันนี้ ยังเป็นสมัยที่ยังอยากจะประพฤติพรหมจรรย์กันอยู่หรือว่าเป็นสมัยที่ ปลายแถวของการประพฤติพรหมจรรย์ การประพฤติพรหมจรรย์ก็คือการตั้งใจสมาทาน <coughs> สิกขาบท ไม่ว่าจะเป็นศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลหลายๆข้อก็ตาม ก็เรียกว่าเป็นการประพฤติพรหมจรรย์อย่างเงี้ย <coughs> วันนี้จะพาท่านมาศึกษาในประเด็นนี้นะ พระพุทธเจ้าทรงตรัสแก่หมู่ภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมกล่าวว่าโลก ได้ขณะ จึงทำกิจ แต่เขาไม่รู้ขณะหรือมิใช่ขณะ ภิกษุทั้งหลายการมิใช่ขณะ มิใช่สมัย เป็นการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์แปดประการ แปดประการอย่างไรคือ <coughs> ภิกษุทั้งหลายตถาคตอุบัติขึ้นในโลกนี้เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ เองโดยชอบถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะเสด็จไปดีแล้ว รู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่าเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานเป็นผู้จำแนกแจกธรรม และแสดงธรรม อันนำความสงบมาให้เป็นไปเพื่อปรินิพพานให้ถึงการตรัสรู้ ที่พระสุคตประกาศแล้ว แต่บุคคลผู้นี้เข้าถึงนรกเสีย ภิกษุทั้งหลายนี้มิใช่ ขณะมิใช่สมัยการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์นะ เขามีความปรารถนาอยู่แต่ว่าไปตกนรกซะก่อน <laughs> ไม่อยู่ในสมัยที่ <coughs> จะได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้านะ อีกประการหนึ่งตถาคตอุบัติขึ้นแล้วในโลก เป็นผู้จำแนกแจกธรรมแสดงธรรม อันมีความสงบ มา เป็นมีความสงบมาให้แต่บุคคลผู้นี้เข้าถึงกำเนิดเดรัจฉานเสีย ภิกษุทั้งหลายนี้ก็มิใช่ ขณะมิใช่สมัย ในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์นะอันนี้คือข้อที่สอง อีกประการหนึ่งบุคคลนี้เข้าถึงความเป็นเปรตวิสัยเสียภิกษุทั้งหลายนี้ก็ไม่ใช่ขณะ ไม่ใช่สมัย ในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ข้อที่สาม อีกประการหนึ่งบุคคลนี้เข้าถึงเทพนิกายผู้มีอายุยืน เหล่าใดเหล่าหนึ่งเสียภิกษุทั้งหลายนี้ก็มิใช่ขณะ มิใช่สมัยการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ข้อที่สี่นะ อีกประการหนึ่ง แต่บุคคลนี้กลับมาเกิดในปัจจันตชนบท และอยู่ในพวกมิลขะมิได้ ไม่รู้ดีรู้ชอบอันเป็นสถานที่ไม่มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ไปมาภิกษุทั้งหลายนี้ มิใช่ขณะมิใช่สมัยการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ข้อที่ห้านะ ก็ไม่มีพระจะไปจะไปฟังธรรมะอย่างไรนะ ให้มีอุบาสกอุบาสิกาด้วยอย่างเงี้ย อันนี้ข้อที่ห้า อีกประการหนึ่งบุคคลนี้กลับมาเกิดใน มัชฌิมประเทศ มัชฌิมชนบท แต่เขาเป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นวิปริตว่าทานที่ให้แล้วไม่มีผล ยันที่บูชาแล้วไม่มีผลการบวงสรวงไม่มีผล วิบากแห่งกรรมดีกรรมชั่วไม่มีโลกนี้ ไม่มีนะโลกหน้าไม่มีมารดาบิดาไม่มี สัตว์ทั้งหลายผู้ผุดขึ้นไม่มี สมณพราหมณ์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ กระทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาอันยิ่งเอง และสั่งสอนให้ผู้อื่นรู้ตามไม่มี ภิกษุทั้งหลายนี้มิใช่ขณะมิใช่สมัยในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ข้อที่หกนะ ปฏิเสธหมดเลยทำอะไรก็ไม่มีนะ มันก็ไม่ได้นะเป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งที่พระพุทธเจ้าเกิดขึ้น อีกประการหนึ่งบุคคลนี้กลับมาเกิดในมัชฌิมชนบทแต่เขามีปัญญาสามบ้าใบ้ไม่สามารถรู้อรรถ แห่งสุภาษิตและทุภาษิตภิกษุทั้งหลายนี้มิใช่ขณะมิใช่สมัยการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์คือข้อที่เจ็ดนะ อีกประการหนึ่งตถาคตไม่ได้อุบัติขึ้นในโลก นะไม่ได้อุบัติขึ้นในโลกเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบ ตรัสรู้เองโดยชอบถึงพร้อมด้วยวิชาและจตนะจรณะเสด็จไปดีแล้ว รู้แจ้งโลกเป็นผู้ฝึก เป็นสารถีผู้ฝึก บุคคลที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่าเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกแจกธรรมและไม่ได้แสดงธรรมอันนำความสงบมาให้ นะ เป็นไปเพื่อปรินิพพานให้ถึงการตรัสรู้ธรรมที่พระสุคตประกาศแล้ว ถึงบุคคลผู้นี้จะเกิดในมัชฌิมชนบท มีปัญญา ไม่ใบ้เบี้ย ทั้งสามารถรู้อรรถรู้ธรรมรู้สุภาษิตและทุภาษิต ภิกษุทั้งหลายนี้ มิใช่ขณะมิใช่สมัยการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์คือข้อที่แปดนะ ก็ก็ตัวเองใบ้เบี้ยพิกงพิการเอามาก็เห็นโอ้คนเกิดมาคนตัวใหญ่เป็นพิการเหมือน ปัญญาเหมือนเด็กห้าห้าปีหกปีอย่างเงี้ยมันจะไปฟังธรรมะอะไรได้เห็นไหมฮะ ก็แสดงว่าสมัยนี้ การนี้ก็ไม่เหมาะที่จะประพฤติพรหมจรรย์เลยอย่างเงี้ย ภิกษุทั้งหลายนี้แลการมิใช่ขณะมิใช่สมัย ในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ แปดประการนี้แลภิกษุทั้งหลายส่วนขณะ และสมัยในการอยู่ประพฤติประพฤติพรหมจรรย์มีประการเดียว ประการเดียว เป็นอย่างไรคือภิกษุตถาคตอุบัติขึ้น แล้วในโลก เป็นอรหันต์ เป็นอรหันต์ตรัสรู้เองชอบ ตรัสรู้เองโดยชอบถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปแล้ว เสด็จไปดีแล้วรู้แจ้งโลกเป็นสารถีผู้ฝึก บุรุษที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่าเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกแจกธรรม และทรงแสดงธรรมอันนำมา อันทำความอันนำความสงบมาให้ เป็นไปเพื่อปรินิพพานให้ถึงการตรัสรู้ที่พระสุคตประกาศและบุคคลนี้เกิดมาในมัชฌิมชนบท ทั้งมีปัญญาไม่บ้าใบ้สามารถที่จะ รู้อรรถรู้สุภาษิตทุภาษิต ได้ภิกษุทั้งหลายนี้เป็นขณะ และสมัยการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์โดยประการเดียวแล นะ อันนี้ก็กลับมาดูว่าในยุคสมัยปัจจุบันเรา มันยังเป็นการที่สมควรจะประพฤติพรหมจรรย์ไหมนะ แต่ถ้าเราเห็นได้ว่า <coughs> ในมัชฌิมะมัชฌิมะก็คืออย่างจังหวัดอุบลแล้วเนี่ยอำเภอม่วงสามสิบนะก็อยู่ในมัชฌิมะชนบท ไม่ถึงอยู่กับปัจจันคือติดชายแดนอะไรเงี้ย ก็ถือว่าอยู่ในประเทศที่ที่สมบูรณ์นะ <coughs> อันนี้ โยมก็สังเกตดูในแปดประการที่พระองค์ทรงตรัสว่านั่นแหละเป็นขณะนั่นแหละเป็นสมัยแห่งการประพฤติพรหมจรรย์ แต่ในปัจจุบันนี้ถึงแม้สถานการณ์อื่นๆอะไรมากมาย แต่โยมยังสามารถฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ และตัวโยมเองก็ไม่ใบ้เบี้ยพิการก็ยังมีสติปัญญาสามารถที่จะฟังสามารถที่จะประพฤติพรหมจรรย์ได้ ฉะนั้นโยมทั้งหลาย ถือว่าโยมยังอยู่ใน ในสมัยที่เป็นหลักเป็นขณะและเป็นสมัยที่ควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะว่าการประพฤติพรหมจรรย์นี้ <coughs> เป็นเหตุเป็นปัจจัย ทำให้ เรานั้นแหละพ้นจากวัฏฏะสงสารคือเกิดแก่ตาย ซึ่งถ้าเรามัวแต่เกิดมัวแต่แก่มัวแต่เจ็บมัวแต่ตายแล้วก็ไม่คิดหาทางออกเนี่ย พระองค์ทรงตรัสว่ามัน มันมันอะไรล่ะ ยอมอะยอมทุกอย่างเลยนั่งรอแก่รอเจ็บรอตายเนี่ยมันมันไม่มีประโยชน์นะ พระองค์ทรงตรัสว่าหาทางออกสินะ ทำไมพระพุทธเจ้าทรงเห็นนะ เทวทูตนิมิตนะหรือทูตแห่ง ความเกิดความทูตแห่งความแก่ความเจ็บความตายและสมณะเนี่ยเห็นสี่อย่างเนี่ยพระองค์ออกจากการ อยู่ครองเรือนเลยอย่างเงี้ย แต่เราทั้งหลายญาติโยมเราก็เห็นอยู่นะเห็นคนแก่คนเจ็บคนตาย เห็นพระอยู่แต่เรา ก็ยังจิตไม่น้อมออกอย่างนั้นก็เพราะอะไรเพราะเรา อาจจะ มี ปัญหามีปัญญามีทิฏฐิที่ยังหมกมุ่นอยู่ในเรื่องของโลกของโลกอยู่เนี่ย ทั้งที่เราก็รู้ว่าโลกนี้มันก็ไม่เที่ยง พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายก็ตายให้เราดูแม้แต่ตัวเราเองก็จะต้องตายอีก แล้วเราจะไปหาสิ่งที่ไม่เที่ยงมาเพื่ออะไรเห็นไหมฮะ เมื่อเรามีปัญญาเข้าใจอย่างนี้และไม่มีโอกาสฟังธรรมแล้ว ควรหาที่ประพฤติพรหมจรรย์ การประพฤติพรหมจรรย์พระเจ้าก็มุ่งไปที่การสมาทานศีลทั้งห้าข้อทั้งแปดข้อ ทั้งสิบข้อ นะตั้งใจสมาทานลักษณะอย่างนี้พระองค์ทรงตรัสว่าเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ คือถ้าตายขณะที่มีศีลมีธรรมเนี่ย พระองค์ก็ทรงตรัสว่าเป็นเป็นสหายกับพรหมหรือเป็นสหายกับธรรม เพราะในพระไตรปิฎกปรากฏไว้เยอะเลยว่าเมื่อเราสร้างจิตน้อมนึกถึงฌานอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อกายนี้แตกสลายไป เราก็ได้ไปสู่พรหมโลกบ้าง หรือรูปภพบ้างอรูปภพบ้างหรือเป็นเทวดา ตามชั้นนั้นๆอย่างเช่นชั้น อนาคามีสกทาคามีอนาคามีไปจนถึงอรหัตตมรรคมันยังไม่ได้ผล ก็คือจะถึงพระอรหันต์แล้วแต่ว่ายังติดใจในนิพพานอยู่ก็ยังไม่นิพพานนะ นะอันนี้พระองค์ก็ทรงตรัสว่า เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ก็สร้างเหตุสร้างปัจจัย รู้ขณะรู้สมัยที่ควรทำเราญาติโยมทั้งหลายผ่านโลกมาแล้วหกสิบเจ็ดสิบปีแล้ว เป็นเป็นเป็นโอกาสที่จะควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะเรี่ยวแรงจะไปทำบาปทำกรรมมันก็ไม่ค่อยจะมีแล้ว เรื่องกามก็จะลดลงไปแล้วเรื่องอื่นๆอะไรมันก็ลดลงไปนี่แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เหมาะที่จะเข้าศึกษาการประพฤติพรหมจรรย์อย่างเงี้ย ฉะนั้นถ้าเรายังหนุ่มยังแข็งแรงอยู่อันนั้นก็เป็นไปในเรื่องของโลกใช่ไหมมีครอบมีครัวมีกามมีลูกมีหลานมีอะไรก็ว่าไป แต่พอเรามีเหล่านี้ผ่านผ่านมาหมดแล้วก็อ้าวก็เห็นไม่เที่ยงของสิ่งเหล่านี้ ไม่ว่าจะดีจะไม่ดีจะรักจะชังยังไงในที่สุดก็ผ่านไป เมื่อโลกใบนี้ก็เป็นอย่างนี้ใครทำกรรมดีก็ได้รับความดีมีความสงบร่มเย็นเป็นที่ไปในเบื้องหน้าใครทำกรรมไม่ดี ฉ้อโกงล่อลวงคนอื่นไม่ว่าจะเป็น <coughs> ด้วยทรัพย์สินหรืออุปกรณ์หรืออะไรต่างๆเขาก็ได้รับวิบากกรรม ช่วงแรกๆเราอาจจะดูว่าโอ้เขาทำไมร่ำรวยเงินทองดี แต่ว่าวิบากกรรมมันตามไปหมดนั่นแหละพระองค์ทรงตรัสว่ากรรมไม่ดีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจาทางใจก็ตามคนนั้นจะไปอยู่ในป่าในเขาในกลางทะเลในอากาศในถ้ำ ความไม่ดีคือความเดือดร้อนใจมันก็ติดตามเขา เมื่อกายกรรมเขาคดวจีกรรมเขาคดมโนกรรมเขาคดเนี่ยมันมันอยู่ไหนมันก็ไม่มีความสุขอะโยม อันเนี้ยมันเป็นวิบากมันเป็นวิบากกรรมที่ติดตามเขาอยู่แล้ว เราอาจจะเห็นว่าแม้กายภาพหรือฐานะร่ำรวยดีแต่ว่าเขาไม่มีความสุขนะ <laughs> แต่ตรงกันข้ามเราหาเช้ากินค่ำ มีความซื่อสัตย์สุจริตนะมันก็เหนื่อยแล้วก็หลับแล้วก็หมด แรงแล้วพรุ่งนี้ก็มีแรงแล้วก็ทำการงานใหม่ทำสิ่งที่ถูกศีลถูกธรรมมันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะ ถึงจะอยู่บ้านอยู่กระต๊อบในกลางทุ่งนาไม่มีอะไรมุงบังอะไรมากโจรก็ไม่มีใครมาลัก <laughs> เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ <coughs> แต่ถ้ายิ่งประพฤติพรหมจรรย์ได้เนี่ย ในสมัยพระเจ้าพรหมทัตนะมีเรื่องเล่าในสมัยนู้นนะ อายุของเรามนุษย์ต้นต้น ต้นฉบับของเรานะญาติโยมอายุ แปดหมื่น ปีนะ สมัยนั้นยาวนานมากนะสมัยนั้นพระเจ้าพรหมทัตเนี่ย ก็สั่งช่างกันบกว่า ช่างกันบกคือช่างตัดผมนะทุกสิบห้าวันนะทุก กึ่งเดือนเขาก็จะไปตัดผม ก็บอกช่างกันบกถ้าท่านเห็นผมเรางอกก็บอกเรานะนะ ปรากฏว่ายุคนั้นพระเจ้าพรหมทัตนี่อายุ สี่หมื่น ปี ปรากฏมีผมงอกหนึ่งเส้นนะ ช่างกนบกก็ถอนออกมาว่าผมของพระองค์งอกแล้วพระเจ้าค่ะ โอ้ความตายใกล้มาถึงเราแล้วนะ ก็เรียกบุตรเรียกภรรยามาเรียกอามาตย์เรียกอะไรมามาประชุมกัน แล้วเออเราแก่แล้วเราจะตายแล้วเราจะมอบทรัพย์สมบัติให้ลูกชายซึ่งเป็นคนโตนี่แหละ เป็นพระราชาแทนเรานะ มอบทรัพย์สมบัติให้สวยมอบให้ช่างการบกมอบอะไรให้หมดแล้ว ส่วนตัวเราจะไปประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์เป็นฤาษีเห็นไหมฮะสมัยก่อนก็เป็นอย่างนี้มันก็จึงเกิดมีฤาษีตาวัวตาไฟฤาษีอะไรเยอะแยะหมดเลยในสมัยพระพุทธเจ้า แม้แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังมีในประเทศอินเดียนะ เพราะเขาเข้าใจว่าเมื่อไหร่ก็ตาม เมื่ออายุประมาณนี้แล้วเราออกจากกามจากเหย้าจากเรือนแล้วไปบำเพ็ญฌาน ตายไปแล้วก็จะได้ไปเกิดเป็นพรหม เพราะคนอินเดียเขามีความเชื่อว่าพระพรหมนี่แหละเป็นผู้ที่มีอายุยาวนานยืนยาวเนี่ย ก็ยืนยาวจริงๆขนาดบางทีพระพุทธเจ้ามาเกิดบนโลกนี้สองพระองค์ นะ พรหมยังไม่หมดอายุเลยอย่างนี้ก็มีนะ อย่างท้าวพระกาพรหมเนี่ย นะไปเห็นพระพุทธเจ้ามาก็บอกโอ้ดีแล้วท่านสมณโคดมว่า ท่านจงประพฤติธรรมอย่างเราจะได้มีอายุยืนยาวนะ พระองค์ก็เลยทรงแสดงธรรมว่าอ้าวถึงท่านมีอายุยืนยาวท่านก็ต้องแก่เจ็บตายนะตอนนี้มันยังไม่หมดอายุของท่านที่มาเกิดเป็นพรหม จากการที่ท่านบำเพ็ญประพฤติพรหมจรรย์มาอย่างเงี้ย ท้าวมหาพรหมได้ฟังอย่างนั้นสลดใจเลยเราคิดว่ามาเกิดเป็นพรหมจะไม่ตายนะแต่พระเจ้าอาจจะคุณจะไปเกิดเป็นอะไรมันก็ตายเพียงแต่อายุมันยาวนานเงี้ย <coughs> มันก็เป็นตามลำดับ ก้อนหินเหล็กไม้ต้นป่าไม้ภูเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอายุของมัน อ่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่มันก็มีอายุอย่างมนุษย์เราอายุร้อยปี แต่อีกหน่อยไปนะอีกประมาณหมื่นหรือแสนล้านปีอายุมนุษย์จะเหลือแค่สิบปี นะมันก็ใกล้ยุคที่โลกนี้จะแตกสลายเข้าไปทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย <coughs> พระเจ้าก็ทรงตรัสเมื่อเธอได้ฟังเพียงเท่านี้ก็พอแล้วที่จะเบื่อหน่ายพอแล้วที่จะคลายความรักความกำหนัดบนโลกแห่งการเกิด เพราะเมื่อไหร่ก็ตามเราเกิดมาแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละ ถูกทำร้ายถูกฆ่าถูกตัดคอถูกลักทรัพย์ถูกแย่งของรักของชังหรือประสบความสมหวังผิดหวังเป็นไปในนี้อย่างทั้งหมด ไม่ว่าเราจะเกิดมาในตระกูลดีตระกูลไม่ดีในที่สุดเราก็พบการพลัดพรากพบการผิดหวังอยู่อย่างนี้ นี่พระองค์ทรงตรัสเมื่อเห็นอย่างนี้แล้วก็พอแล้วที่จะเบื่อหน่ายพอแล้วที่จะคลายความกำหนัด ความรักความพอใจในการที่ปรารถนาจะเกิดเพราะเปิดเกิดที่ใด ไม่ว่าคุณจะไปเกิดที่ใดคุณก็ประสบปัญหาคือจะต้องแก่เจ็บตายอย่างเงี้ยพลัดพรากจากของรักของชอบใจ เมื่อเข้าใจอย่างนี้ก็เรียกเห็นตามธรรมโดยความเป็นจริงแล้วก็ เอาที่จะประพฤติพรหมจรรย์ให้หลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารอย่างเงี้ย ก็เดินตามมรรคมีองค์แปดตามที่พระพุทธองค์ทรงสอนนั่นแหละ เพราะว่าเราจะใช้ธรรมบางอย่างธรรมบางอย่างมันก็ดับได้เป็นขณะธรรมบางอย่างมันก็ดับได้นาน อย่างเช่นเราใช้ฌานเนี่ยดับ <coughs> กามดับความรู้สึกนึกคิด มันก็ได้ขณะ อาจจะเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงได้เป็นวันวันสองวันเจ็ดวันหรือสิบวันหรือสิบห้าวัน ขณะที่เข้าฌานอะไรอย่างเงี้ยแต่พอออกจากฌาน ผัสสะทั้งหกก็มาเกิดเป็นเหมือนเหมือนปกตินะ เพียงแต่ว่าใครมีสติมีสัมปชัญญะได้เร็วได้ทัน แล้วก็ทิ้งอารมณ์ต่างๆได้นานฌานยังอยู่เอออย่างเงี้ยมันก็จะจะได้ <coughs> เป็นผู้ชื่อว่าประพฤติพรหมจรรย์นะ นั้นประพฤติพรหมจรรย์ก็คือตั้งใจสมาทานศีลนั่นเอง ศีลหรือสิกขาบทฆราวาสก็เอาศีลห้าให้เนียบเนียบเนี่ย พระองค์ก็ทรงค้ำประกันว่าสีเลนะสุขติงยันติศีลนี่แหละจะพาไปสู่สุคติโลกสวรรค์นะ ถ้ามีความปรารถนาอยากจะเกิดอ่ะนะก็เกิดสวรรค์หรือได้เกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่ดีตระกูล พราหมณ์มหาศาลกษัตริย์มหาศาลหรือคหบดีหรือผู้มี ปัจจัยเงินทองที่อยู่บนโลกมนุษย์ไม่ลำบากอย่างเงี้ย เพราะบนโลกมนุษย์ก็ถูกแบ่งชั้นแบ่งวรรณะแบ่งโภคทรัพย์ ตามเหตุตามปัจจัยแห่งการประพฤติปฏิบัติของบุคคลนั้นๆอยู่แล้วนะฮะ ต้องห่มผ้าด้วยสิครับเอาผ้าไปห่มด้วย เดี๋ยวพ่อออกรายการอยู่เดี๋ยวก็จะจบแล้ว <coughs> เมื่อเป็นลักษณะอย่างนี้แหละอันนี้แหละพระองค์ทรงตรัสว่า เป็นการประพฤติพรหมจรรย์ อาตมาว่าสมัยนี้ก็ยังมีอยู่นะ ยังมีอยู่โยมสามารถจะประพฤติพรหมจรรย์อยู่ที่บ้านก็ได้อายุปลดเกษียณแล้วก็อ้าว ดูแลลูกดูแลหลานดูแลธาตุขันธ์ของตัวเอง บางคนก็เที่ยวแล้วเที่ยวขื่อไปหาหมอ <laughs> คอยเช็คเลือดเช็คน้ำตาลอยู่เรื่อยๆ เช็คยังไงอะโยมมันแก่แล้วมันก็เสื่อมไปตามกาลนั่นแหละนะอาตมาก็ บางทีห้าปีสิบปีจะไปเช็คครั้งหนึ่งนะ อันนี้ก็ถูกไล่ไปเช็คเมื่อ สองสามเดือนที่แล้ว <coughs> ก็ก็ยังสมวัยอยู่ก็บอกแก่เสื่อมไปตามวัยอยู่นะ โรคอื่นก็ไม่มีอะไรนะ ก็มีแต่โรคคนแก่นะอะไรเงี้ย อาตมาก็ว่าเออนี่แหละเรา ยังมีโอกาสได้ฟังพระได้ศึกษาธรรมะ ได้มีโอกาสค้นคว้าพระไตรปิฎกและอีกอย่างหนึ่งสติปัญญาเราก็ยังดีอยู่ ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลย ชื่อว่าเป็นผู้ไม่อาภัพนะ คนอาภัพเนี่ยถ้าเกิดมาเป็นใบ้เบี้ยพิการโอ้ลำบากศึกษาธรรมะก็ไม่ได้แถมซ้ำยังยากจนอีกก็โอ้โหไปกันใหญ่เลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวเจ็บป่วยเป็นโรคเป็นภัยก็ศึกษาธรรมะก็ลำบากนะ ฉะนั้นพระองค์ทรงตรัสว่าเราโชคดีแล้ว ที่ยังไม่ป่วยไม่ไข้จนถึงขนาด จำไม่ได้หลงหน้าลืมหลังแต่เรายังมีโอกาสได้ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ทรงสอนให้เราไม่ประมาท ไม่ประมาทในการเป็นอยู่ไม่ประมาทในวันเดือนปี ไม่ประมาทในวัยไม่ประมาทในอะไรต่างๆที่ที่เราเข้าใจอ่ะ ประมาทแปลว่าดูถูกอ่ะเรายังหนุ่มอยู่นะยังไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายมันไม่ใช่อ่ะ จะหนุ่มมันก็ตายได้จะแก่มันก็ตายได้นะมันไม่เกี่ยวข้องกันเลยเพราะความตายมันไม่ได้เลือกว่าเป็นหนุ่มเป็นคนแก่อย่างเงี้ย เมื่อเรามีสตินึกถึงคำสอนของพระเจ้าโอ๋หนอวันนี้เราประมาทไปแล้ว หามุมสงบหายใจเข้าหายใจออกยังมีสติ อย่างเงี้ยทำวันละสามหนพระองค์ก็ทรงตรัสว่าชื่อปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม จะปล่อยกล่าวว่าจะทำเยอะๆทำมากๆล่ะ มันเป็นธรรมที่ติดตัวเราเป็นธรรมที่ทำให้เราพ้นจาก ความเกิดแก่เจ็บตายนะ ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมที่ตื่นขึ้นมานะวันนี้ก็รู้สึกมีทั้งหมด เจ็ดท่านด้วยกัน <coughs> ที่ตื่นขึ้นมา รับฟังนะบ้านสวนตะละคุณหมอออน ประเสริฐสายแววและคุณภักดี ภักดีชินมณีนะเป็นสมาชิกใหม่ที่ขึ้นมาคุณเป็นประภา คุณสุเทพนะ และก็อื่นๆอีกหลายท่านที่ไม่ปรากฏบนแชทบอร์ดนะ ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย นะประพฤติพรหมจรรย์นะ ประพฤติพรหมจรรย์ก็คือตั้งใจสมาทานศีลนะ มีโอกาสได้เจริญสมถภาวนาก็หามุมสงบเก้าอี้ตรงไหนก็ได้ ปล่อยวางความรู้สึกนะท่องอิติปิโสกราบพระ สามหนท่องพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ท่องกฎอิทัปปัจจยตาสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้น สิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไปอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่แล้วก็หายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆอย่างเงี้ย มีความปรารถนาว่าขอให้ข้าพเจ้ามีสติมีสัมปชัญญะ ที่ดีนะได้ มีปัญญาสามารถ พ้นเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติหลุดพ้นความยึดมั่นถือมั่น นะทั้งหลายทั้งปวงได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นการตั้งความปรารถนาและเป็นไปตามเหตุด้วยเพราะเราปฏิบัติด้วยและตั้งความปรารถนาด้วยมันก็จะเข้าใจ เหมือนกับเราศึกษาธรรมะมาก็มีความปรารถนาขอให้ข้าพเจ้ามีความแตกฉานในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้ล่วงรู้ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ตามความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าทรงสอนจนสามารถ ละอวิชชาคือความไม่รู้ของตัวเองออกไปได้นะจนถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพาน นะโยมตั้งความปรารถนาและโยมก็ทำไปด้วยอันนี้แหละเรียกว่าเป็นการประพฤติพรหมจรรย์นะ ขอโมทนาก็เจริญพร
หลวงพ่ออยากไปหา